พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเดินทางเข้ายื่นใบสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่สำนักงานเขตหลักสี่ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสวโดยใช้เวลาประมาณ 40 นาที พลตรีนายแพทย์เหรียญทองเปิดเผยภายหลังการรับสมัครสวว่าอยากให้มาสมัครกันเยอะๆถ้าอยากจะเลือกคนดีก็ต้องมาสมัครขั้นตอนการสมัครง่ายไม่ยุ่งยากโดยส่วนตัวตั้งใจมาสมัครเป็นวันสุดท้ายอยู่แล้วพร้อมกล่าวขอโทษที่ไม่สามารถพูดอย่างอื่นได้เนื่องจากอาจผิดระเบียบของกกต.ทั้งนี้ยอดผู้สมัครรวม 4 วันที่ผ่านมาที่สำนักงานเขตหลักสี่มียอดรวม 34,169 คน
นะ มัน เลยแทนที่จะติดคุกเรื่องอื่นนะติดคุกเรื่องนี้แทนนะ
ขั้นตอนการสมัครเป็นไงบ้างคะคุณหมอยุ่งยากไหมคะ
อะไรนะ
ขั้นตอนการสมัครเป็นไงบ้างคะ
ก็อยากให้ประชาชนมาสมัครกันเยอะๆนะ ผมว่านะ ถ้าประชาชนอยากจะเลือกคนดีก็มาสมัครกันเยอะๆ ถ้าตอนง่ายไม่ยุ่งยากไม่มีอะไรเลย นะครับ ขั้นตอนไม่มีอะไรง่ายๆสบายๆ
พี่หมอทำไมตัดสินใจมาวันสุดท้ายครับ
ก็อย่ามาวันสุดท้าย จะให้มาวันแรกทำไม นะ มาวันสุดท้ายดีน้องๆจะได้ไม่ได้พักเสาร์อาทิตย์เนี่ย <laughs> ขอบคุณมากนะที่ให้เกียรติแล้วก็ขอโทษที่ มันมารอต้อนรับนะครับพี่คงพูดอย่างอื่นไม่ได้นะครับขอประทานโทษอยากจะคุยเล่นกับน้องๆอ่ะเอาไว้ ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ครับโชคดีขอบคุณมาก